เออ
อ่ะ เครื่อง เครื่อง
เครื่อง
เนื้อแดดเดียว พริกลาบ
เอามาเยอะแท้
เอา ก็ทำบุญแล้วมันก็ต้องทำนิดนึง เอาผง
อะไร
รสดี
รสดีหาที่นี่ก็ได้มั้ง หาที่นี่ก็น่าจะพอมีมั้ง
เออ ข้าวคั่วรสดี ครบแล้ว
เออ
ก็นี่ไง
ข้าวคั่ว นี่
พริกผง พริกลาบ
นี่ เออ ครบแล้ว
พริกผง
ทำไมจะไม่ครบ
ก็นึกว่าตัวเองไม่ได้เอามา แล้วก็ใส่เกลือหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวหมักอันนี้ด้วย จะทำน้ำพริก
อันนี้จะทอดเหรอ
ผักจะทอด ทอดแล้วก็เดี๋ยวจะทำพริกเผา อย่างแบบนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่ได้นาน
นี่ครับ เออ ปลูกเยอะอยู่นะ
มันขึ้นเอง
นี่ดีมาก เอ๊ะ ถ่ายทำไม ไม่ต้องถ่ายออก ออกสิ
อะไร เดี๋ยวค่อย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ขึ้น เออ ของโยมไม่ขึ้น
เออ
ใช่
เฮ้ย ขนมนี่ชอบเลยนี่ ทำยากมากเลยนะนี่
เปียกปูน
เออ เปียกปูนนี่ชอบ ทำยาก
แล้วตะโก้มาด้วย
โอ้โห
เป็ด
หนังเป็ด อ๋อ
เดี๋ยวจะใส่ลาบเป็ดไง
อ๋อ ลาบเป็ดใส่นี้ด้วยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม มันคนละอย่างกันเนาะ
ไม่ได้ อันนี้มันไก่เรา
อ๋อ เออ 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 สับมาเลยหรือว่ายังไง
สับมา เป็ดสด อันนี้เครื่องใน เดี๋ยวต้องต้ม
เครื่องในต้องต้มก่อน
รอน้ำเดือดก่อน เอาเกลือใส่หน่อย อันนี้ตัก ต้มเอา
เออ กิน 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 อุ้ย ขนมาได้เยอะมากเลยเนี่ย โอ้โห
ก็บอกแล้วใส่แล้ว
ไม่ธรรมดา ขนมาเพียบ โอ้โห ขนผักมาได้ตั้งเยอะ
ปลาราดพริก
ผักร้านไทยเหรอพี่
ร้านตุรกี
โอ้ โต โตมากเลยนะ โอ้โห เขาปลูกทำไมได้โตเร็วมากเลย
นั่นร้านไทย ร้านไทยเขาส่ง
มาแล้ว
อ๋อ
มาแล้ว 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 ตัดนะไม่ถอนเหรอ
แม่นางคนนี้มันเป็น
ก็ไม่ได้ถอนอันทุกอันไง ก็ถอนมาเลยเหรอ ข้างล่างเลยเหรอ ก็เดี๋ยวถอนก็ได้
เขาก็ถอนกันไง
รีบก่อนไง
นะ ทองเจียว
พี่ดูเด่นพวกเรา
ไม่ได้บอก
อ๋อ ก็มีคนสั่งอยู่คนเดียวหลวงพี่บอกว่าอย่างนี้จะมีใคร
มีคนสั่งคนเดียวนี่แหละ
ก็จริงๆ ทั้งวัดอะมีใครสั่งอะ
ใช่
มีคน
อย่าฉันข้าวเช้าเยอะ มีคนสั่งคนเดียวด้วย
หลวงพี่ก็ทายออกแล้วเรามีลาบเป็ดกับข้าวเหนียวเนี่ย
เออ มันเข้ากันเนาะ
เนื้อแดดเดียวเนี่ยจ้ะ
เออ เออ
ล้างแล้ว ล้างแล้ว ยังไม่ได้เท
กะน้ำยัง
ยัง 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 ล้างอีกที
รู้นะ ทำแค่นี้นะ กับข้าวแค่นี้นะ มันไม่เหมือนกัน หนูหุงเป็นอยู่ แต่ว่าไม่อยากให้ใส่ อ้าว ทำไมไฟมันเปิดเยอะ
มันก็ที่เสียบอยู่เอาโซ่ เนี่ยบางๆ อย่างเงี้ย เนี่ย ซอยบางๆ อย่างเงี้ย แล้วอันนี้เก็บไว้ก่อน ก็เดี๋ยวเรามาซอยใส่ลาบ ยอดมันมีประโยชน์ ต้องเอาจานไปเก็บไปเอาจานไปเก็บก่อน
เคยใช้ เนี่ยเนาะ
หนัง
โอเคหั่นทั้งหมดกระเทียม
เพราะเดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่
กระเทียมนี่ทุบเฉยๆแล้วทุบแล้วทำนี่แบบ
ทุบผักแล้วก็เอาผักหั่นไปด้วยหั่นข้างๆนี้เดี๋ยวเราเจียวใส่
โอเค
เลยไหมนี่
นี่เป็นนะเนี่ยขนาดนี้ที่ทำงานไม่รู้จักไม่
นี่ <laughs> ใส่ข้าว
ใส่อะไร ทุเรียนถูกใช่เขาส่งมาอีกทีนึง
ก็ได้ตังค์เยอะไง
เขาส่งมา
แล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปซื้อตลาดบอกตลาดผลไม้
เออ ใช่ โอ้โหเอามาเยอะเลยถ้าเราปลูกเองกว่าจะได้กินเนี่ยนะ2 เดือน
ใช่
ใช่ใช่
2 เดือน อือหือ อันนี้
เขาก็ทำบ้านให้มันอยู่เนาะ
อืม
เมื่อกี้คุณนางไปเก็บผักชีเมื่อยเลยปวดหลัง
นี่คือตะโก้ โอ้โหมีเวลาเตรียมได้ไงตั้งเยอะแยะขนาดนี้
ตะโก้
โอ้โห
อันนี้หม้อแกง
หม้อแกง
เดี๋ยวกัน นี่หม้อแกง
โอ้โห
ตะโก้หม้อแกงใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
โอ้ทำไมมีเวลาเตรียมได้เยอะขนาดนี้สุดยอดเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ยอดอันนี้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เออย่างแรงนะเนี่ย
ใส่ ใส่
ก็พิเศษไงคะ
อย่างแรงอย่างแรง
พิเศษนะคะ
พี่ไง
เดี๋ยวก่อน
อืม
พิเศษ
ไป
แหนกชิมอยู่นี่
ขาดสีเหลืออะไร ขาดอะไร
อะไรเผ็ดโคตรเผ็ดเลย
เอา
เดี๋ยวแล้วเขาก็ใส่ทีหลัง
ลาบมันก็ต้องเผ็ดเนาะนี่ยังไม่ได้ใส่ผักเลยนะใส่แค่
เออ
อร่อยแต่เผ็ด
นี้ก่อนยัง
เออ
มากแต่ว่ามีกับแกมโอเคอร่อยมากพี่
ข้าวเหนียว เอาจะไปกินจืดๆได้
อืม
พี่ชานีได้นะอร่อยมาก
ไงลาบ
เออ
มันก็
แต่เผ็ดอร่อยมาก
เดี๋ยวเขาก็ใส่อันนั้นอันนี้อีก
ไปเปิดร้านอาหารนะอร่อยมาก
นี่ เมนู
ก็นั่นก็กิน
ลาบไก่
ลาบนะ เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ก่อน
ใส่มันก็ได้ เหลือไม่โอ้ยนี่เนี่ยเยอะแยะเลย โอเค แล้วมีไก่ ผัดไก่เนื้อ เออ
ใช่ ใช่
ก็ถึงบอกว่า
โอ้โห ต้องถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่ อ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ใส่ถ้วย ถ้วยละถ้วย เออ
อะไร มีอะไรมาล่ะนี่ โอ้โห ทำไม
อันนี้ถวาย ถวาย ถวาย
เดี๋ยวค่อยถวายก็ได้ โอ้โห มีพิเศษมาอีกนะ โอ้โห มีเค้กมาด้วย ไม่ธรรมดา เปิดก่อนเลย
อ้าว ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว เปิดก่อนแล้ว ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
มาดูแล้วเนาะ เออ นี่ก็ตัดอย่างนี้หน่อยนะ
เพราะว่าพี่เจอยู่ใกล้ๆไง สบายๆ โอ้โห เอามาเยอะเลยพี่เจละ ของพี่เจ ของพี่เจ
ของพี่เจ
เขามันเกิดใครไม่รู้นะ
เอ้า พี่เจเมนูอะไรนะเนี่ย เออ
ข้าวเย็น อันเนี้ย อันนี้ blue cheese blue
อ๋อ เออ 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 หลวงพี่ยังไม่เคยลอง เห็นหลวงพี่ แต่หลวงพี่กิมยงท่านบอกว่ากิน คนกินไม่เป็นเนี่ยจะไม่ชอบ เพราะว่ามันเป็นอะไรเน่าอ่ะ ชีส
ชีสเน่า
ชีสเน่าอ่ะ เออ
มีคน
เฮ้ย
ไม่เผ็ดนะ ใส่เองนะ
อันนี้ลาบเป็ด อันนี้ลาบหมู
เออ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ชนกัน ชนกัน
ชนกัน ไม่เห็นเป็นไรเลย ลาบหมูลาบเป็ด
เออ
คนละลาบ
วันนี้แสดงว่ามีลาบเลยวันนี้ มีสองลาบเลย
คนละลาบ
เดี๋ยวนี้เรา
อันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใช่ เอาที่ของแม่เอาใส่แม่อันใส่น้ำกันแม่
แต่ลาบก็กินข้าวเหนียวเนาะ
เออ
โอ้ย ใครมาแม่แล้ว ใครจะได้กินข้าวเหนียวเนาะ
วันนี้ได้ลาบสองชั้น ไม่ใช่ได้โชคสองชั้น ได้ลาบสองชั้น
เออ
เออ
โจ๊กมาใส่น้ำกันเนี่ย
โอ้วันนี้ขอบคุณพี่เจมา เลี้ยงเค้กวันเกิดโอ้ขอให้
ร้องไห้หมด
ความตั้งใจความปรารถนาดีต่อหลวงพี่กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า <laughs> สาธุวางเลย
รายการ
เออพี่เจเคยกินยังอันนี้คั่วกับเครื่องพริก
คั่วกับเครื่องพริกแกง
เออเครื่องพริกแกงต้องลองนะ
ที่หลบไปมันกระเด็น
ต้องลองต้องลอง
อันนี้ดูดิ
ตกแต่แล้วลองให้มันลอง
ดูดิเขาทำดูดิเขาทำ
เราก็ลองก่อน
เหรอ
แล้วเดี๋ยวมันกระเด็น
จานเดียวพอนะ
อ๋อนี่ไง
เรียบร้อยแล้วก็บอกแล้ว
จานเดียวพอนะ
เอออันเดียวพอ
ล้าง
อืม พี่เจ ถนัดขนมนี้อืม
ไม่ได้ถนัด
พอดีแหละ5 นาทีกลับข้าว
แล้วอ๋อแต่ว่าทำได้
แค่
เดียว
เออ
ที่เหลือก็ลง
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปมะกรูดใส่
มาใส่ฝรั่งมาต้อน
วันนี้ด้วยสดๆใหม่ๆหนังไก่
หนังไก่
อืม <laughs>
ไม่ก็หัวปากให้เองเจ้า
พี่เอ๊ะผักของข้าวจัดยังผักส่งผักมาผสมยัง
เออ ไอ้อะ
น้องเอ๋ กับน้องดา
พี่เอน้องดา
กับน้องดา
อืม
อันนี้ค่าน้ำค่าไฟ
โอเค
อันนี้ เล็ก
โอเค
ตรงนี้มีใครมาเดี๋ยวเราค่อยปิดเนาะอันนี้ค่าน้ำค่าไฟ
จ้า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  วันนี้วันพิเศษเนาะ
วันพิเศษ
เออวันอะไรไม่รู้
วันเกิดของใครไม่รู้
พี่ตาหลวงพี่แจ้
เออ
มีทั้งปลาทั้งลาบหมูลาบเป็ดเนื้อแดดเดียว
เออ เออ
ผักเอ้ยหลายอย่างขี้เกียจบรรยาย
มีของสวยๆทั้งนั้น
เออมีเค้ก
โอเคมามาอีกหน่อยนึง
จ้าก็ขอขอบคุณผู้ใจดีผู้มีอุปการะคุณ
ขอบคุณนะ
<laughs> มานิดนึงนิดนึงเออ
ขอบคุณนะ
ถ่ายนี่ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยแข็งแรงนะจ้าจ้าไปถวายภัตตาหารกัน
ไป
ไปเค็มมาก
เขียนไป
รอแล้วเค็มมาก
ลูกตา
แจ้ Happy birthday 29 ขวบ 29 ขวบหรือ 30 ขวบ อายุน้อย
ตกใจ ตกใจ
ฉันให้เต็มที่ใช่ไหมเจ้าคะ ลาบเป็ด
วันนี้ลาบสองชั้นเลยเหรอ
ลาบเป็ด
อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เซอร์ไพรส์
อ๋อ ใส่กล่องมา
ฉันเยอะมีตั้งเยอะเนี่ย
ฉันเยอะ
มีเยอะเลย
ไม่ต้องเกรงใจ ถ้ามี
พี่แจ้เป่าด้วยใช่ไหม
ขนมไทยๆ
ไทย
อร่อยกว่าที่หนักกว่า
มาเลย สองชั้น สองชั้นเลย ลาบสองชั้นเลย
ลาบสองชั้น
เราไป ท่านก็บันเทิงใจตามภาษาท่าน อย่างที่เราเห็นปกติท่านเป็นอย่างนี้แหละ แต่ท่านไม่เคยเอาเรื่องเอาราวกับใคร ไม่เคยเรื่องราวกับใคร เราได้สร้างบุญสร้างบารมีกันมา คณะสงฆ์ก็ขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
Ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.